สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงเที่ยงวันนี้ คุณตาก็พามาชมดอกไม้สีสวยๆงามๆ นี่คือดอกอะไรหรือคุณตาวิถีไทย ทำไมเป็นดอกสีชมพูแบบนี้เพิ่นว่า นี่คือว่านรางเงินท่านผู้ชมเอ่ยปฏิโท ว่านรางเงิน คืองามแท้แต่ข้างๆนี้คือว่านสี่ทิศได้ บ่แม่นรางเงินได้นี่คือสี่ทิศ รางเงินคือตัวนี้นี่ที่เป็นหัวขึ้นมาแล้วก็มีตรงกลางของใบนี่จะมีสีขาวนะ ตรงกลางร่องของใบนี่ สังเกตง่ายๆ แต่ถ้าเป็นว่านสี่ทิศ ตรงกลางของใบจะไม่มีสีขาวนะ จะไม่มีสีขาว เพราะฉะนั้นสังเกตดีๆสังเกตดีๆถ้าเป็นว่านรางเงินจะมีขอบสีขาวตรงกลางมีเส้นสีขาวอยู่ตรงกลางแต่ถ้าเป็นว่านสี่ทิศจะไม่มีขอบสีขาวนี่ดูกันง่ายๆเนาะ ทีนี้มาดูคุณสมบัติของว่านรางเงิน มีหลายคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย คำว่าว่านรางเงินนี่เป็นต้นไม้มงคล ชัดๆเพิ่นว่า รางเงินเห็นบอกเงินคำกำแก้วแก้วแหวนเงินทองเพชรนินจินดาเห็นไหม นี่คือความหมายของต้นไม้มงคล ปลูกไว้อยู่ใสกะสิคล้ายๆกับคลาว่าโอ้ สิมีเงินมีทอง มีแก้วแหวนเงินทองมีหางเงินมีเงินหางสมัยตะเก่าตะกี้นะ สวยสดงดงาม ประการต่อมา ว่านรางเงิน ยังเป็นต้นไม้ ประดับสวยงาม เวลาที่คนเห็น ต้นไม้ว่านรางเงินอันนี้ชูดอกขึ้นมาเห็นไหมนี่ กระถางนี้กำลัง มีดอกขึ้นมาแต่ตัวนี้มีดอกแล้วนี่ มีดอกแล้ว แล้วก็จะมีดอกอยู่ประมาณสัก4ดอก นะประมาณนี้ คล้ายๆว่านสี่ทิศแต่ไม่ใช่นะเป็นตระกูลเดียวกันนะ เวลาที่เอามาปลูกไว้มันเบิ่งแล้วมันรู้สึก สวยนะ อะไรที่มันเป็นความสวยความงามเนี่ยมันเป็นมงคล คนดูก็รู้สึกสดชื่น นอกจากนั้นยังไม่พอว่านรางเงินยังเป็นไม้ฟอกอากาศนะไม้ปรับอากาศได้ดีชนิดหนึ่ง เพราะ เป็นต้นไม้คลายออกซิเจนออกทางใบนะ นี่เห็นเบาใบของเรานี่ บางคนบอกว่าปลูกต้นไม้ฟอกอากาศได้ทั้งความสวยความงาม ใบของเขาฟอกอากาศ ดอกของเขาประดับสวยงามนะ ประการต่อมา ว่านรางเงินยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครูบางท่านหรือหลายๆท่าน เอาต้นว่านรางเงินอันนี้เข้ามาบูรณาการกับการเรียนการสอนในชั่วโมงศิลปะ นักเรียน วันนี้ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสี ต้นว่านรางเงินนะ ที่กำลังออกดอกอยู่นี้ว่าซั่นนักเรียนชอบมาก เพราะเป็นวิชาที่มีใช้จินตนาการในการระบายสีในการฝึกนะในการฝึกทำนะชอบ ในระดับมหาลัย อาจารย์ก็จะมอบหมายให้นิสิตนักศึกษาไปหาข้อมูลสืบค้นข้อมูลมาสิ นี่พวกเธอดูสิว่านี่ไปหามาว่าเป็นต้นไม้ของพื้นถิ่นของประเทศไหนนะว่านรางเงินนี่ของไทยบ่หรือของต่างประเทศ ถ้าของต่างประเทศมีชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรนะมีชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรไปหามาสิปฏิโททิโทนิสิตนักศึกษาไปหามา แล้วเอามา present หน้าห้อง ใครที่ได้ข้อมูลมากที่สุดก็จะได้คะแนนมาก นอกจากนั้นว่านรางเงินนะเอามาโพสต์ลงอินเทอร์เน็ต โพสต์ลง YouTube ลงเว็บไซต์ใน LINE ใน TikTok ใน Instagram ใครที่อยากได้ข้อมูลก็ทักแชทเข้ามา หรืออยากซื้ออยากหา พวกเธอก็ขายเลย เพราะนี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้อีกชนิดหนึ่งนะเวลาที่คนโพสต์ลงไป แล้วก็มีคนอยากซื้อนั่นคือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้เบิ่งหนูป่าแม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทย ว่านรางเงินนี่มันขายได้อยู่บ่เพิ่นว่าขายได้นะ เป็นราคาดีด้วยฟอร์มก่อใหญ่ๆแบบนี้ แทงช่อดอกออกมาแบบนี้ก็สิอยู่ที่ประมาณสัก150หรือ200นี่เห็นบ่นี่ห่านเป็นราคาเด้นะบวกค่าส่งอีก50 บาท <laughs> ได้การได้การ ส่งมาให้หน่อยนะคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> นอกจากนั้นว่านรางเงินนี้ยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ หลายๆคนเวลาไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่นะหรือบ้านพักโฮมสเตย์ ลูกค้าวันนี้ทางบ้านพักโฮมสเตย์ของเรา มีต้นว่านรางเงินมอบให้คนละหนึ่งต้นครับว่าซั่น ปาทิโท เอาแบบหัวใหญ่ๆแบบนี้เลยเด้ นี่นี่นี่ เอาแบบหัวใหญ่ๆแบบนี้นะ เอาไปปลูก แบ่งปันเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้าว่าซั่น บ้านพักโฮมสเตย์มอบให้กับลูกค้าที่มาพักคนละหนึ่งต้น ปาทิโท เอาโตที่กำลังออกดอกนี่เด้อ เพิ่นว่า เน้นๆอีกได้นะ เน้นๆอีก เอาโตกำลังงามๆนี่ว่าซั่น <laughs> ไปเยี่ยมคุณยาย บอกว่า คุณยายครับ ผมมีว่านรางเงินมาฝากคุณยายนะวันนี้นะว่าซั่น จริงๆแล้วพวกเธอมาเยี่ยมยาย ไม่ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมาหรอก แค่มาตัวเปล่าๆนี่ก็ดีใจแล้วหลานเอ้ยว่าซั่น แต่ถ้ามีว่านรางเงินมาแบบนี้ยายก็ไม่ปฏิเสธ มันสวยมากว่าซั่น เอาละ สำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงวันนี้ก็คือ ว่านรางเงิน ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้เศรษฐกิจ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม